Hi เพื่อนๆจำน้องไม้ได้ไหมเอ่ย ทีนี้น้องไม้ก็จะมารีวิวสไลม์กันเพิ่งทำได้สดๆตะกี้เลยนะ นี่ถ้าใครอยากจะทำสูตรของน้องไม้นะคะ แบบง่ายมาก อันนี้เป็นสูตรหมากฝรั่งยืดได้นะ มีเสียงนะ เสียงยืดของเขา บางสูตรนะ อันนี้เป็น หมากฝรั่งสูตรยืด เป็นมีเสียงนะ เวลาใครจะแช่นะ ห้ามแช่ด้วยน้ำนะคะ เราจะแช่ต้องใส่เขาอย่างเงี้ย แช่ลงไปปุ๊บ ใส่ช่องฟิตกี่ชั่วโมงก็ได้ แล้วเขาก็จะแข็งนิดนึงนะคะ เขาก็จะติดนิดนึงนะ ต้องแช่ประมาณ 5 นาทีพอนะคะ เราจะได้มีความแบบเล่นได้ง่าย อันนี้เสียงเรายืดได้อย่าง perfect แต่ถ้าเกิดยืดช้าๆจะไม่มีเสียง แล้วเวลาเสียงจิ้มนะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เสียงจิ้ม เสียงจิ้มนะ เขาไม่มีเสียงจิ้มนะ เขาจะแค่สโลว์เฉยๆ เนี่ย ไม่มีเสียงจิ้ม แต่เขาแบบจะยืดหยุ่นนะ นี่ดู นี่ มีนิดเดียวนะเสียงจิ้มอ่ะ มีเสียงจิ้มนิดเดียวนะคะ มีเสียงจิ้มนิดเดียวนะ ถ้าจะทำสูตรน้องแม่เดี๋ยวน้องมอยบอกสูตรให้ ก่อนอื่นนะคะทำน้ำยาสลามทำสลามก่อนดีกว่า ใส่กาว ใส่ ถ้าเกิดใครอยากจะทำแบบน้องไม้นะ น้องไม้นะคะ ก็ เวลาม้วนนะ ก็จะม้วนได้ดีนะ แบบ ดึงได้อย่าง วิธีทำนะคะ ก็คือใช้กาวผสมสีก่อน ตอนนี้ทุกคนรู้ใช่ไหมคะ ต่อไปน้ำยาสลามง่ายมาก ใช้แฟบนะ ถ้าเกิดใครจะทำเยอะก็ใส่ แฟบประมาณ 2 ช้อนพอ 3 ช้อนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครจะทำน้อยก็ใส่ช้อนเดียวพอ ช้อนแบบนี้นะ ช้อนพลาสติกนะคะ แล้วก็ใส่น้ำประมาณ 5-8 ช้อนก็ได้มั้ง ประมาณ 8 ช้อนนะคะ น้ำ 8 ช้อน 10 ช้อนเลยก็ได้ 8-10 ช้อนนะคะ ใส่ไปประมาณนี้นะคะ ก็เอามาใส่ให้เข้ากัน ใครอยากได้แข็งแข็งกว่านี้นะ ก็คนคนคนแบบถ้าเขาจะเป็นก้อนแล้วก็เอาเขาออกมานวด แต่เขาจะติดนิดนึงนะคะ เราก็ต้องแยกฟองกับน้ำออกนะคะ แยกออกจนเหลือแต่สลามนะคะ ที่เราทำไว้นะคะ เสร็จปุ๊บแล้วก็เอามานวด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 เสร็จเขาไม่รู้สึกว่าเขาไม่ติดมือแล้ว ก็เอาไปใส่ ตู้เย็นใส่ช่องฟิตไว้นะคะ ที่น้องไม้บอกนะคะ ใส่ลงไปในแก้วนี้นะคะ แล้วก็ไปแช่ช่องฟิตนะ โอเค เขาก็จะมีเสียงยืดได้อย่างน่าภาคภูมิใจมากๆนะ
มันจะมาจากที่นั่นเลย แต่ว่าคนที่จะทำข้าวผัดหน่อกะลาจริงๆเนี่ยแบบว่าคุณไปร้านไหนคุณบอก
คุณสมบัติของเรานะแบบ ใช้ล้างสิ่งสกปรกได้อย่างหลายอย่างมากเลยนะ
อยากกินข้าวผัดหน่อกะลาโทรไปดาบหน้าเลย
ทำง่าย
มันไม่มี
มากๆอะ
มันไม่มีนะครับ
ถ้าเกิดน้องไม้ทำสูตรของใคร แบบเอาสูตรใครมาก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ ถ้าเกิดซ้ำสูตรใครต้องขอประทานโทษด้วยนะ แล้วก็จะยืดมาก แล้วแผ่ได้ไม่บางเลยนะคะ
ผมนึกแล้ว
ปั้นได้ด้วยนะ เขาจะเหมือนปีโป้ เราจะทำให้ดู เขาจะคล้ายกับปีโป้ อันนี้เขาก็แบบ เดี๋ยวนะ แล้วว่าเขาแบบหดตัวลงนะ สูตรเราหดตัวลงนะคะ
ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนขี้ขอนะครับอะไรที่เขาไม่ชอบเขาไม่เคยขอเลยแต่มันข้อแปลกอีกอย่างหนึ่ง
สูตรเราจะหดตัวลงเมื่อ เอาไปแช่
เขาชอบทุกอย่างครับ
นะ จะหดตัวลงนะ
ร้านอนงอยู่ตรงไหน
สูตรเราจะหดตัวลงนิดเดียวนะ ถ้าเกิดเอาไปแช่มากบ่อยๆเขาก็จะหดตัวลง
สี่แยกแครายจังหวัดนนท์นะคะเยื้องๆกับศาลากลางใหม่ของจังหวัดนนท์ค่ะ
อันนี้แผ่ได้แค่นี้
ครับผมไปตรงนั้นก็เห็นละ
ไม่งั้นก็แบบ
นะครับ
ยืดตึงไปเลย เขาน่าจะมาสอนทำกัน โอเค
โอเคนะครับเราจะมาดูว่าเขาทำกันอย่างไรท่านผู้ชมทำได้จริงๆนะ
โอเคนะคะ แล้วเรื่องตอบคำถามนะคะ
และท่านจะเห็นเลยว่ามัน
แบบถ้า เราจะบอกมาว่า
เราผมเรียกว่าคลาสสิกมากสำหรับข้าวผัดหน่อกะลาเชิญชมครับนี่คือที่ร้านนะท่านผู้ชมและนี่คือเครื่องทั้งหมดที่จะต้องใช้ทำนะครับ
เขียนชื่อจริงมาด้วยนะคะ ตอบคำถามมา ในเรื่องตอบคำถาม เขียนชื่อจริงมาด้วยนะ
เราจะเริ่มต้นจากสิ่งแรกก่อนเลยคือ
ถ้าไม่เขียนไม่งั้นเราไม่รู้แน่ๆเลย
มันกุ้งค่ะ
ในตอบคำถามมานะ
หัวมันกุ้ง เราจะเอาหัวมันกุ้งผสมกับสมุนไพรที่เราเห็นคือหน่อกะลา
เขียนชื่อจริงมาด้วยนะคะ ถ้าไม่เขียนเราไม่รู้หรอก
หอมแดงค่ะแล้วก็มีตะไคร้
ก็เดี๋ยวเราก็จะส่งมั่วใช่ไหมล่ะ
ค่ะ และใบมะกรูด
ก็จะมารีวิวให้ดูเฉยๆ
แล้วก็ใส่
คราวหน้าจะมาสอนทำกันนะ
ค่ะใบมะกรูดแล้วนี่คือหัวมันกุ้งที่ส่วนใหญ่เราจะทิ้งนะคะเอามาใส่เครื่องปั่นแล้วก็
สอนทำเป็นสีฟ้า โอเค นี่ก็มาเล่นกันอย่างสบายๆเลยนะคะ
เติมน้ำมันพืชลงไป
เราจะไปเอาแช่ช่องฟิตกันนะ
ค่ะ ปั่นเลยค่ะ
ก็ปั้นให้กลมๆ
ละเอียด
ต้องปั้นให้กลมๆทุกครั้งนะคะ
ละเอียดเสร็จเรียบร้อยนี่คือเวลาที่เราไปซื้อที่ตลาดแล้วเราบอกขอซื้อหัวมันกุ้ง
ปั้นให้กลมๆ
เนี่ยเขาขายเราอย่างเนี้ยแต่อันนี้เราทำเอง
ก็ใส่แก้วลงไปปุ๊บ เอาไปแช่กันเลยเย้
นี่เราทำเอง แล้วก็เอาไป
ผัดค่ะ
ผัดครับท่านผู้ชม
ผัดไฟกลางๆนะคะผัดให้หอมสุกหอม
ครับ เวลาที่ผัดไฟกลางๆต้องใจเย็นๆผัดไปเรื่อยๆสักพักมันจะงวดท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
พอเวลามันงวดมันจะเริ่มสีเข้มขึ้นเปลี่ยนสีเป็นแบบนี้ นะครับ
ก็แช่แล้วนะ วางไป ไปเลย
ปลาช่อนหั่นเป็นลูกเต๋า
แช่ประมาณ
แล้วก็เอาแป้งข้าวโพดคลุกเคล้าเพื่อให้
5 นาทีพอนะคะไม่งั้นก็จะติดมือ ที่สำคัญ
ตัวเนื้อปลามันไม่ติดมันแล้วมันจะฟู
ห้ามแช่ในน้ำนะคะ ไม่งั้นก็จะติดมือ
ค่ะไปทอด
เอาไปทอดสุกไหมครับ
มาก
สุกเหลืองค่ะ
เอาให้สุกเหลืองกรอบนะครับเพราะเดี๋ยวปลาอันนี้จะถูกไปทำปลาหวาน
ๆเลยนะคะ วันนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราต้องทอดให้สุกเหลืองกรอบ
บ๊ายบาย อย่าลืมตอบคำถามมาเยอะๆนะคะ
แล้วยีใส่แป้งลงไปก็เพื่อไม่ให้ปลามันติดกัน
รออยู่นะ